กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Minguring คนส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเกมที่เล่นแล้วคลายเครียดเล่นแล้วไม่ทำให้เครียดกันใช่ไหมคะ แต่วันนี้จ้า วันนี้จะมาแบบฉีกแนวเลยก็คือ จะมาแนะนำ6เกมมือถือที่เล่นแล้วโคตรหัวร้อน ทั้งหัวเสียทั้งเครียดกันเลยทีเดียว ไปดูกันเลยว่ามีเกมอะไรกันบ้าง Let's go! เกมที่หนึ่งมีชื่อว่า Super Cat World มองแค่ชื่อเราก็นึกว่าเป็นเกมแมวน่ารักน่ารักสดใส ดูเหมือนจะเล่นง่าย คล้ายๆเล่นมาริโอที่เราคุ้นเคยกันตอนเด็กๆนั่นแหละ เพียงแต่เห็ดที่ควรจะเพิ่มพลังอาจจะเป็นเห็ดพิษที่กินแล้วตาย เจอพาเลทเห็ดออกมาทะลักหน้าจอจนตาย มากไปกว่านั้นคือ การมีอิฐบล็อกล่องหนอยู่ทุกที่กับก้อนเมฆที่สามารถฆ่าเราได้ทุกเมื่อ เล่นครั้งแรกก็เชื่อว่าทุกคนต้องมีคำสบถในใจอยู่ตลอดเวลา โอ้โห นี่มันเกมมาริโอหรือเกม Final Destination กันแน่ โอกาสตายมีอยู่ทุกที่ทุกก้าวเลย ก็คือสำหรับเกมนี้มันหยามเราด้วยการโชว์สถิติการตายทุกครั้ง มากที่สุดก็คือเล่นตายเกิน100กว่ารอบนั่นเองเกมที่ 2 มีชื่อว่า Flappy Dunk Flappy Dunk นั้นเป็นเกมอาร์เคดที่น่าตื่นเต้น และไม่ยอมให้ใครง่ายๆ สำหรับทุกคนที่มีความประสาทและความอดทน ควรแนะนำพวกมันผ่านวงแหวนหลายวง วิธีเดียวที่จะเอาชนะความยากลำบากทั้งหมด และไปยังระดับถัดไปได้ ซึ่งแน่นอนว่ามีความซับซ้อน ถ้าใครเคยเล่นเกมฮิตในตระกูล Flappy อย่าง Flappy Bird แล้วล่ะก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากกับเกมนี้นะ ซึ่งมีความแตกต่างหลักๆก็คือ เปลี่ยนจากนกมาเป็นลูกบาสเกตบอลที่ติดปีกนั่นเอง นอกนั้นวิธีเล่นก็คล้ายๆกับ Flappy Bird นั่นแหละ แต่การจะพาน้องลูกบาสบินลงห่วงติดต่อกันได้อย่างราบรื่นนั้น เป็นสิ่งที่เกมเมอร์ทุกคนอาจจะหัวเสียหรือทุบมือถือพังเลยก็ได้เพราะเราจะต้องรักษาระดับการบินให้ต่อเนื่อง ไม่บินสูงหรือบินต่ำเกินไป เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยหัวร้อนกับเกมนี้ไม่มากก็น้อยแน่นอน แต่ถ้าไม่เคยเราขอท้าให้คุณลอง ก็เล่นได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ ลองไปโหลดเล่นกันได้ เกมที่ 3 ชื่อว่า Bacon the Game เกมที่ไม่ให้อุปกรณ์อะไรเรามาเลยนอกจากกระทะที่ไม่สามารถทอดอะไรได้จริง แต่เอาไว้เป็นฐานโยนแท่งเบคอนดิบๆ อ้วนๆ อันแสนยวบยาบ ให้ไปแปะลงบนจุดหมายปลายทางได้โดยสวัสดิภาพ ความกวนของเกมนี้ก็คือ รูปร่างหน้าตาของแต่ละด่านที่บางทีก็มาแบบง่ายๆ เช่น ให้โยนเบคอนลงไปแปะไว้บนอะโวคาโด ชีสเบอร์เกอร์ หรือไข่ดาว แต่บางทีก็มาแบบ มากๆอ่ะ เช่น ให้โยนเบคอนไปไว้บนหัวเทพีเสรีภาพ บนดวงจันทร์ หรือแม้แต่บนก้อนน้ำแข็งที่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด หลายครั้งก็ถอดใจจนปามือถือทิ้ง แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นให้มันผ่านอยู่ดี ที่ชอบสุดๆก็คือเมื่อผ่านแต่ละด่านก็จะมีเสียงเพลงโอเปร่าลอยขึ้นมาดับความหัวร้อนนะ ราวกับว่านี่คือเกมหฤหรรษ์ที่เปี่ยมไปด้วยสุนทรียศาสตร์อย่างไรอย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วโคตรตรงข้ามโดยสิ้นเชิง และบางทีเวลาผ่านด่านจะมีให้เราถ่ายรูปหน้าตัวเองกับด่านนั้นๆ เพื่อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกส่งอวดเพื่อนอีกด้วย ก็เล่นได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ เกมที่ 4 ชื่อว่า Traps Avengers 2 เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างจากยูทูบเบอร์คนอื่นๆ ที่เคย cast นะคะ แต่ก็ไม่มีใครรอดจากความหัวร้อนของเกมนี้ไปได้เลย เกมที่ทดสอบความอดทนที่เรียกว่าเป็นเกมหัวร้อนแห่งปี โดยรูปแบบของการเล่น Traps Avengers 2 นั้น คล้ายๆกับเกมมาริโอที่จำเป็นต้องผจญภัยฝ่าด่านในมุมมองด้านข้าง พร้อมกับเผชิญกับดักแบบเกรียนๆที่ไม่คิดว่าจะมี แต่มันก็มีไปทุกแห่งเลย เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะคะ แต่ว่าอยากให้ไปหาดูคลิปประกอบได้เลย ว่าถ้าเป็นคุณเล่นเองคุณจะหัวร้อนและโมโหกับเกมนี้ขนาดไหน
¿Qué haré? Sí, no, no se mueve la pinche cosa. A ver. Oh, ya entiendo. Es el bloque que se mueve cuando brinco. A ver. Pinche brincazo. Ya. No mames. A ver. Otra vez, otra vez. Como Michael Jordan. Y no mames, pinche pared. ¡Culero! A ver. Y si hago otra vez el brinco y ya lo logré. ¡No mames! Ya se anda cayendo la pinche pared también.
เกมที่ 5 Don't Stop 8 Note หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามเกมแหกปาก เป็นเกมที่จะต้องใช้เสียงในการเล่น เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง และเพื่อไม่ให้ตกหลุมนั่นเอง เรียกว่ายิ่งไปไกลก็ยิ่งได้คะแนนเยอะมาก ส่วนความหัวร้อนของเกมนี้ก็อยู่ที่ความเสียดาย เพราะว่าบางครั้งเราก็เล่นไปได้ไกลมากแล้ว แต่ก็ดันตกลงมาตายซะงั้น หรือบางครั้งก็ร้องเสียงดังมากแล้ว แต่เจ้าตัวเกมก็ดันกระโดดได้ไม่สูงเท่าที่ควร และหล่นลงหลุมไปง่ายๆ ก็เรียกว่าเกมนี้นอกจากจะทำให้เหนื่อย แล้วยังทำให้หงุดหงิดเพิ่มอีก สุดท้าย ใครอยากจะลองดาวน์โหลดมาเล่นก็ขอบอกว่าให้เล่นในที่ที่ไม่รบกวนคนอื่นด้วยนะจ๊ะ
We've hacked this game and now we can beat it. We're unstoppable in this game. Keep on moving, keep on moving. Don't
เกมที่ 6 Hidden My Game by Mom เกมนี้นะคะอาจจะตรงกับชีวิตของใครหลายๆคนเลยก็ได้ เกมนี้มีออกมาทั้งหมด ถ้าแอดจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 4 ภาคนะคะ เกมนี้อาจจะไม่ได้หัวร้อนเท่าเกมก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นเกมที่คุณแม่จะซ่อนเกมของเราไว้ ซึ่งตัวเกมจะเป็นกราฟิกง่ายๆ และสามารถเล่นได้ง่ายๆ ด้วยการคลิกสิ่งต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาและหาที่ซ่อนเกมที่แม่ของเราเอาไปซ่อนไว้ ซึ่งคุณแม่ก็จะมีวางกับดักต่างๆ เอาไว้เพื่อขัดขวางการค้นหาเกมของเราคืน เป็นเกมที่ต้องใช้ความคิดในการผ่านด่านต่างๆ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนัก ซึ่งบางปัญหาหากคิดมากเกินไปก็อาจไม่ผ่านก็ได้นะ ต้องลองคิดนอกกรอบกันดูหน่อยแล้ว ถือว่าเป็นอีกเกมที่น่าลองโหลดมาเล่นเพื่อฝึกความคิดกันดู ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเกมนี้จะมีความเกรียนแบบสุดๆก็ตามที เชื่อไหมว่าเมื่อคุณเล่นจนจบเกม กลับเป็นเกมที่ทำให้ซาบซึ้งจับใจ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่ขอสปอยดีกว่านะคะ ลองเล่นกันเองไปหาโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย
อย่าดิ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 6 เกมที่เล่นแล้วโคตรหัวร้อน ทางที่ดีเราควรหาเกมที่มันเล่นแล้วแบบไม่เครียดดีกว่านะคะ เล่นแล้วไม่หัวร้อนจะดีที่สุดต่อตัวเรา แต่ถ้าใครอยากจะท้าทายว่าเกมพวกนี้มันจะสักแค่ไหนเชียว ก็ลองไปโหลดตามหาตามได้นะคะ แล้วก็เล่นเกมอย่างมีสติกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ นี่ตั้งใจทำคลิปมากเลยนะเนี่ย คลิปวันนี้ก็มีเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Bye.